เราจะหลีกเลี่ยงการเสพติดได้ยังไง เทคนิคนี้นะครับผมก็เอามาใช้เนาะมันคือการบอกเสียงในหัวของตัวเองครับทุกคน ทุกคนพิมพ์มา ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหลีกเลี่ยงการเสพติดนะครับ คุณจะต้องเข้าไปแก้ไขเสียงในหัวของตัวเอง มาฟังกันนะครับว่าผมเข้าไปแก้ยังไง และวันนี้ครับใครที่มีปัญหาเรื่องการเสพติดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเทคนิคนี้ไปด้วยกันนะครับ แล้วลองดูว่ามันดีขึ้นไหมทุกคนพิมพ์มาครับ เทคนิคนี้คือ แก้ไข เสียงในหัว คำว่าเสียงในหัวคืออะไรนะครับผมบอกงี้ว่า ผมเคยโค้ชนักเทรดมาหลายๆคนนะครับที่มาติดต่อให้ผมโค้ชส่วนตัวด้วยนะครับ หลายๆคนเนี่ยมักจะมีเสียงในหัวก่อนที่จะกดออเดอร์ get เปล่ามักจะมีเสียงในหัวก่อนกดออเดอร์ครับ คุณเบนซ์บอกว้าวเลยนะว้าวเลยนะครับ เป็นเทคนิคใน NLP นะครับอันนี้คุณเบนซ์เรียน NLP ไปแล้ว เป็นเทคนิคใน NLP นะครับชื่อว่าการถอด sub modality ถอด sub modality นะครับ ทุกคนลองหลับตาดู ลองหลับตานะ แล้วเรามาถอดเสียงในหัวกัน คุณลองหลับตานะครับ และคุณเห็นภาพ การเทรดของคุณ เห็นภาพกราฟที่มันกำลังวิ่งไปวิ่งมานะครับ และคุณก็รู้ว่า จังหวะเนี้ยมันยังไม่ใช่ระบบเทรดที่ดีที่สุดของคุณนะ มันยังไม่ใช่ระบบเทรดที่สวยที่สุดของคุณนะ แต่ในขณะนั้นครับ มันเกิดเสียงในหัวของคุณขึ้นมาเสียงหนึ่ง ปึ้ง ไหนคุณลองบอกผมสิครับว่าเสียงในหัวตรงนั้น มันบอกคุณว่าอะไร คอมเมนต์มาทุกคนลองคอมเมนต์มาครับ เนี่ยคือวิธีการถอดเสียงในหัว มันอาจจะบอกงี้ครับว่า กดออเดอร์เลยสิ มันจะเหมือนกับคนกระซิบหรือตะโกนบอกคุณในหัว กดออเดอร์เลยสิ เอาหน่อยกล้าหน่อย เฮ้ย อาจได้กำไรนะ กดไปเลย จริงไหมครับ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะกระซิบบอกคุณ แต่มันก็จะมีอีกคนหนึ่งนะที่มันต้านทานกับมันว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ระบบนะ แต่มันก็รู้ครับว่า เฮ้ย ว่าคุณก็มีความอยาก มันก็รู้ครับว่าคุณก็อยากได้ เอาหน่อยจะได้รวยไงมันจะมีเสียงแบบนี้ เอาหน่อยจะได้รวยไง เอาหน่อยมันจะได้แบบได้กำไรไงเห็นป่ะ ลองดูเผื่อได้ โอ้โหทำไมผมรู้เสียงในหัวของคุณเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ ทุกคนเสียงในหัวของคุณเป็นยังไง ผมพูดโดนใจไหม โอ้โห นี่เห็นไหมลองดูเผื่อได้ เป็นยังไงล่ะ เสียงในหัวโดนใจไหมครับ เสียงในหัวคุณเป็นเหมือนที่ผมพูดป่ะ เอาหน่อย เอาหน่อย ได้กำไรนะ แบบเฮ้ยหาค่ากับข้าวสักหน่อย เผื่อได้ค่าผ่อนรถผ่อนบ้านนะได้ค่าซื้อกระเป๋า ได้ค่าท่องเที่ยว แต่อีกคนนึงมันก็พูดว่า เฮ้ย มันยังไม่ถูกต้องนะ มันยังไม่ถูกต้องนะ รออีกหน่อยดีไหมไอ้นั่นก็บอก เฮ้ย มันจะรออะไร มันกดเลย กดเลย กดเลย ใช่ปะ จริงไหมครับ ไหนใครคิดว่าจริงพิมพ์บอกด้วยว่าจริง อันตรายมากนะครับเสียงในหัวของคุณ Little Voice นะครับถูกต้องผมเชื่อเลยนะครับว่าจริงๆแล้วทุกคนที่มาเทรดอยู่ณขณะนี้เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าจังหวะไหนมันดีจังหวะไหนมันเหมาะนะครับ คุณรู้กันหมดเว้ย รู้กันหมดนะครับแต่ปัญหาคือมันทำไม่ได้มันแพ้เสียงในหัวของตัวเอง แพ้การยั่วยวนของมันนะครับหลายๆคนบอกว่านี่อาจจะเป็นเสียงปีศาจซาตานของคุณนะฮะ นั่นแหละครับมันก็อยู่แบบนั้น อ่ะจริงนะทุกคนจริงนะเสียงเล็กๆในหัวของคุณนะครับมันมักที่จะล่อลวงคุณเข้าไปกด ยกตัวอย่างเช่น มันอาจจะบอกคุณอย่างนี้นะว่าเฮ้ยลองกดดูหน่อยขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรนะมันจะบอกคุณอย่างนี้แต่พอคุณขาดทุนนิดหน่อยจริงๆครับเสียงในหัวของคุณมันก็จะบอกว่าเฮ้ย มึงอย่ายอมแพ้สิวะจะบอกงี้ครับเฮ้ยมึงอย่ายอมแพ้ดิวะ กดออเดอร์เพิ่มจะได้ชนะ โอเคกดเพิ่มปั้งพอมันไม่ชนะครับ ถามมันเฮ้ยมึงเอาไงดีวะบอกเฮ้ย เอาไงล่ะก็เอ็งเล่นไปแล้วมันต้องชนะสิว่ากดออเดอร์เพิ่มปั้งนั่นแหละครับนี่คือหายนะของเสียงในหัว ใคร get เรื่องนี้แล้วบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่า get นะครับมันจะหลอกล่อคุณดังนั้นครับกลับไปแก้เสียงในหัววันนี้ผมจะให้1เทคนิคนะครับการกลับไปแก้เสียงในหัวและทำไปเลยในวันนี้ เอาไหมครับและเปลี่ยนเสียงใหม่ดีไหมมันเหมือนกับว่าคุณจะได้มีระบบป้องกันตัว ระบบการเตือนภัยให้กับตัวเองนะครับมีเรียกว่าไง SOS ใช่ป่ะ พร้อมนะครับ พร้อมนะทุกคน ถ้าเกิดว่าแก้ได้คุณอยากจะแก้เป็นคำไหนให้กับตัวเองดี อย่างเช่นผมจะมีคำนี้ครับว่ายังไม่เข็ดอีกเหรอ <laughs> ประมาณนี้ จะมีเสียงขึ้นมาคุณต้องเป็นคน creative sound ขึ้นมาให้กับตัวเองนะอันนี้คือเคล็ดลับนะครับคุณต้องมี creative ให้กับตัวเอง ผมจะมีคำว่ายังไม่เข็ดอีกเหรอ กับการที่อยากเล่นไปเรื่อยเปื่อย นี่คุณต้องตบปากเสียงในหัวคนเดิมคุณต้องจินตนาการมันแยกมาเป็น2คนนะไอ้นั่นคือคนที่เป่าหัวคุณแล้วคุณเป็นอีกคนหนึ่งไปตบปากมันเพี้ยยังไม่เข็ดอีกเหรอประมาณนี้ โอเคคุณอยากจะได้คำไหนบ้างครับยังไม่เข็ดอีกเหรอ โอเคแล้วมีคำไหนอีกคำว่าให้รอก่อน ฉันมีจังหวะเทพเจ้าของฉันอยู่แล้วเล่นแต่จังหวะเทพเจ้าเท่านั้นนี่คือคำเตือนที่บอกกับตัวเองเล่นแต่จังหวะเทพเจ้าเท่านั้นหรือผมจะพูดกับตัวเองอย่างนี้ว่าเทรดข่าวเท่านั้นเทรดข่าวเท่านั้นเทรดข่าวเท่านั้นเทรดอย่างอื่นไม่เลยนะครับต่อให้ผมจะเห็นว่ามันเย้ายวนมันยั่วยวนมันอยากจะกดออเดอร์สักขนาดไหนผมจะพูดกับตัวเองว่าเทรดข่าวเท่านั้น เพราะเทรดข่าวมันทำให้ผมชนะและเหลือๆสบายๆจบเร็ว โอเคผมให้เวลาคุณนะครับตอนนี้ให้คุณลองคิดและครีเอทีฟคำพูดที่มันจะมาหยุดเสียงในหัวนั้นให้ได้ ใช้คำไหนดี ลองคอมเมนต์มาสิ คุณนัทมีนะครับบอกว่าล้างพอร์ตนะ ถ้าเกิดว่าเป็นคำว่าล้างพอร์ตนะแบบนี้นะครับมันอาจจะอันตรายหน่อยมันอาจจะเป็นการสั่งจิตนะครับโอเคป่ะมันจะเป็นการสั่งจิตว่ากดยังไงเดี๋ยวมันก็จะล้าง โอเคเปลี่ยนคำใหม่ครับให้มันเป็นพลังบวกมากยิ่งขึ้น หรือคำแบบว่าเฮ้ย ให้ win rate มัน 90% ก่อนแล้วค่อยเล่น โอเคไหมดีไหมหรือทุกครั้งนะครับที่คุณพยายามจะอัดล็อตแก้เกมให้คุณคิดเสมอว่าการอัดล็อตไม่ทำให้คุณชนะ นี่คุณต้องมีเสียงในหัวแบบนี้เข้าไปต้านมันนะครับการอัดล็อตไม่ทำให้คุณชนะ คุณต้องพูดกับตัวเองว่าการอัดล็อต ทำให้ฉันแพ้ แบบหนักหน่วง นี่คุณต้องพูดกับตัวเองแบบนี้ น่าดีนะครับนี่คุณอภิชานะบอกใช่โค้ชพูดกับตัวเองว่าเทรดข่าวเท่านั้นเยี่ยมเทรดข่าวทำให้เราเหลือนะครับเอานะดีมากนะครับรอให้ตรงระบบก่อนค่อยเข้าดีมากนะครับมีคำเตือนนะครับมั่นใจเหรอที่จะกด ดีมาก ดีมากดีมาก โอเค พร้อมจะโปรแกรมคำใหม่ไปแล้วหรือยังครับเดี๋ยวผมจะโปรแกรมให้เลยแต่ให้มันเป็นเสียงของคุณนะ ตอนนี้ผมให้ทุกคนหลับตาก่อน หลับตาหลับตาหลับตา โอเค พร้อมไปกับผมแล้วหรือยังครับถ้าเกิดพร้อมขออีกครั้งหนึ่งนะครับพิมพ์มาบอกผมด้วยว่าพร้อมและให้ทุกคนหลับตาผมจะพาคุณไปเปลี่ยนเสียงในหัวของตัวเอง พร้อมนะพร้อม ถ้าพร้อมพิมพ์มาว่าพร้อมแล้วหลับตาเลยครับ โอเค ลองดูนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆและผ่อนคลาย เห็นภาพพฤติกรรมของตัวเองก่อน เห็นภาพนะครับว่าคุณกำลังจับมือถือ และไปดูกราฟ และคุณก็เห็นความรู้สึกของตัวเองนะครับโอ้โหมันเย้ายวนเหลือเกิน มันอยากจะกดเหลือเกิน และคุณก็เห็นเสียงในหัวมันตะโกนขึ้นมาว่าให้กดเลย ให้เห็นมันนะครับคุณเห็นมัน ต่อไปนี้ครับ เสียงในหัวที่มันตะโกนมาว่ากดเลย ให้คุณจินตนาการว่าคุณค่อยๆหลีเสียงนี้ ให้เสียงนี้นะครับค่อยๆเบาลงมากกว่าเดิมอีก2เท่า เสียงเบาลง จากคำว่ากดเลยให้กลายเป็นเหมือนเสียงแมงหวี่ครับงี้งี้งี้ฟังไม่รู้เรื่อง เสียงค่อยๆเบาลง เบาลง และเบาลง จนมัน ดับไป ไม่มีเสียงในหัว อีกเลย หลังจากนั้นครับครีเอทีฟเสียงใหม่ เห็นภาพเดิม เห็นภาพเดิมพฤติกรรมเหมือนเดิมว่ามันเหมือนนะเป็นจังหวะที่คุณอยากจะเข้าไปกดนะ สร้างเสียงใหม่ขึ้นมาครับว่า แล้วแต่คุณเลยนะสร้างเสียงใหม่ขึ้นมาครับปึ้งขึ้นมา และคุณทำให้เสียงนั้น ดังมากขึ้นกว่าเดิมอีก2เท่า ดังขึ้นมาครับ และจินตนาการภาพนะครับเหมือนคุณเห็นตัวเองตะโกนบอกตัวเองว่ายังไงตะโกนบอกไปครับปั้งเข้าไปครับและชี้หน้าตัวเองตะโกนบอกไปปั้งแบบนี้เท่านั้นแบบนี้เท่านั้นแบบนี้เท่านั้นเห็นภาพตะโกนตะโกนตะโกนบอกตัวเองไปครับให้เสียงดังมากขึ้นกว่าเดิมอีก10เท่าครับรู้สึกถึงมัน ตะโกนใส่มัน นั่นแหละครับแล้วคุณก็เห็นพฤติกรรมตัวเองเปลี่ยนไปนะครับพอคุณเห็นตัวเองตะโกนแบบนี้แล้วหลังจากนั้น คุณเปิดกราฟขึ้นมาแล้วก็อ้อ แล้วก็ปิดจอวางมือถือลงเห็นภาพพฤติกรรมนี้นะครับ โอเคยอดเยี่ยม เหมือนเดิมครับจินตนาการเปิดกราฟขึ้นมาใหม่ ลอง test อีกหนึ่งครั้งนะครับลอง test ตอนนี้คุณได้ยินเสียงในหัวว่ายังไงบ้าง ได้ยินเสียงในหัวตัวเองว่ายังไงบ้างครับ แล้วมันเป็นเสียงที่ตะโกนบอกปะตะโกนตะโกนนะครับและจินตนาการเห็นภาพตัวเองวางมือถือลงและปิดจออย่าไปยุ่งกับมัน โอเคปะ โอเคนะครับทุกคนค่อยๆลืมตาขึ้นมานะครับค่อยๆลืมตาขึ้นมาว่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเทคนิคนี้เป็นยังไงบ้าง ดีไหม ตอนนี้เสียงในหัวของคุณเป็นคำว่าอะไรครับ คอมเมนต์มาได้เลย เสียงในหัวของคุณตอนนี้เป็นคำว่าอะไรอยู่ครับ ดีไหมดีไหมครับเทคนิคนี้ หรืออีกหนึ่งกรณีนะครับสำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยฉันอยากจะเปลี่ยนสไตล์เทรดของตัวเองละผมก็ขอแนะนำเลยนะครับว่า บางทีเนี่ยการที่คุณเปลี่ยนเสียงในหัวเนาะแต่คุณก็กลับไปทำ คุณต้องเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนบ่อยๆคุณต้องไปนั่งสมาธินะครับแล้วก็ทำแบบนี้บ่อยๆเปลี่ยนเสียงในหัวตัวเองบ่อยๆเปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนบ่อยๆจนมันเป็นปกตินิสัยของคุณจนคุณสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคุณต้องไปทำบ่อยๆนะแล้วก็ต้องทำตามเสียงในหัวแบบใหม่ด้วยโอเคไหมครับอย่างน้อยๆนั่นมันมีเสียงในหัวเนี่ยมันเป็นตัว stop คุณได้อย่างดี มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะครับดีนะฮะทำตามแผน 100% ยอดเยี่ยมนะครับไม่ตรงระบบไม่กดออเดอร์ยอดเยี่ยมนะครับ เยี่ยมเยี่ยมนะครับหรือผมมีวิธีง่ายๆนะครับนั่นก็คือ เทรดข่าวครับผม นะด้วยความที่ผมนะครับเป็นคนที่ บอกมาแบบนี้ว่าเป็นคนที่ ไม่อยากจะเทรดบ่อยนะครับไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับกราฟนานๆไม่อยากจะไปเจอความผิดพลาดอะไรขนาดนั้นนะครับและรู้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องการชัยชนะอยู่ดีผมจึงเลือกวิธีการเทรดข่าวนะครับเพราะว่าการเทรดข่าวที่ผมทำมาเนี่ยเทรดตอนนี้นะประมาณเกือบๆที่จะ10รอบต่อเดือนแล้วมั้ง เนาะแต่ว่ามันเป็นการเทรดที่แม่นยำในระดับ 80-90% เลยนะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าผมโคตรมั่นใจในการเทรดและทุกๆครั้งที่ผมเทรดข่าวมันมักจะมีเสียงในหัวมาบอกผมอย่างนี้ครับว่า ให้ทำตามแผนและกดออเดอร์ไปเลยยังไงก็ชนะนะครับและเสียงแบบนี้คำว่ายังไงก็ชนะไม่ได้เรียกว่าเป็นการอวยนะแต่มันคือชนะจริงๆตามแผนตามระบบที่เรา backtest และเราทำมานะครับมันเลยทำให้เราสบายๆในการกดนะครับแล้วมันก็ชนะจริงๆรายเดือนนะครับที่คุณเห็นผมเหลือกำไรเยอะแยะมากมายเนี่ยมันก็มาจากการเทรดข่าวและจบกับมันนะครับมาทำให้ผมคุมตัวเองคุมพฤติกรรมกับมันได้นะครับและตอนนี้นะสำหรับทุกคนเลยที่อยากจะได้ระบบเทรดที่ง่ายๆนะครับสามารถเทรดเองได้นะครับเทรดเดือนหนึ่งไม่เกิน10ครั้งต่อเดือนนะครับแล้วก็จบแต่ละครั้งนะไม่เกิน 15-30 นาทีนะครับ ดีป่ะ ไม่ต้องเฝ้ากราฟนานนะครับ สามารถระบุวันเวลาในการเทรดได้ คุณจะมีทั้งเงิน เวลาและอิสรภาพในชีวิตของคุณได้แบบจริงๆนะครับ ก็แนะนำนะครับให้คุณมาเรียนนะในคอร์สนี้นะครับ Forex เทรดขาวได้เลย เป็นคอร์สออนไลน์ สมัครและเรียนได้เลยนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะได้แบบให้ผมพาเทรดหน้างานด้วย 1 เดือนนะครับ คุณสามารถมาลงเรียนในคอร์สนี้นะครับ ก็คือคอร์ส นะสัมมนาสด Forex เทรดขาวนะครับ คุณจะได้เพิ่มความมั่นใจในการเทรดของตัวเองไปด้วยนะ 30 กันยายนนี้นะครับ รับอีก 5 คนสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทรดด้วยกันและเรียนรู้หน้างานไปด้วยกันนะครับ ดูแล 1 เดือนทำกำไรไปด้วยกัน คุณจะคุ้มค่ามากๆนะครับ คำว่าถูกและแพงผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ มันอยู่ที่ว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมาเรียนแล้ว คุณทำกำไรได้มากกว่าเดิม 10 เท่า อะไรจะเกิดขึ้น โอเคไหมครับ หรือกลับกันถ้าเกิดคุณไม่ได้รู้เทคนิคนี้ล่ะ ถ้าคุณไม่ได้มาเรียน แล้วคุณก็ไปเทรดเสียเหมือนเดิม คุณจะเสียเงินและเสียโอกาสเสียเวลาไปอีกเท่าไหร่นะครับ มันมีแต่คำว่าความสูญเสียทั้งนั้นเลย ดังนั้นผมแนะนำนะครับว่าเรียนเถอะมันคุ้มค่า เรียนเถอะมันดีกับชีวิตการเทรดของคุณนะครับ ถ้าคุณไม่มาเรียนสิ่งนี้และคุณยังทำพฤติกรรมเดิมๆ มันมีแต่คำว่าแย่ลง แย่ลงแล้วก็แย่ลงนะครับเนาะจนกว่าคุณจะได้เรียนรู้ว่าคุณเจ็บพอแล้ว บางคนไม่ยอมมาเรียนตรงนี้เนี่ยแล้วก็ไม่มาฝึกฝนเนาะอาจจะถึงขั้นที่แบบ ต้องออกจากวงการการเทรดไปเลยก็ได้ เพราะคุณไม่สามารถคุมวินัยตัวเองได้ get ไหมครับ ดังนั้นวิธีนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ที่ผมทำมาเนาะใครที่สนใจนะครับ สามารถสมัครมาได้เลยที่ Line แอดข้างบนนะครับ Line @ชนะกันได้เลยนะครับ รับอีกแค่ 5 คนสุดท้ายเท่านั้นครับผม อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ เป็นยังไงบ้างนะฮะวันนี้ ดีไหม ดีไหมครับ เปลี่ยนเสียงในหัวแล้วเนาะนี่แหละก็เป็นวิธีการที่ผมก็ทำกับตัวเองนะครับ แล้วก็โค้ชให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับ ที่เสพติดเรื่องการเทรดนะแล้วไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะครับ ก็ต้องโค้ชแบบนี้ไปด้วยกันโค้ชไปด้วยกันนะครับ ใครที่สนใจให้ผมโค้ชส่วนตัวก็ติดต่อมาได้นะ ที่ Line @ชนะกันนะครับ เราจะมาปรับพฤติกรรมการเทรดก็มาปรับด้วยกันนะหรือสนใจอยากจะเรียนสัมมนาสดนะครับ หรือคอร์สออนไลน์ต่างๆ ก็ลองติดต่อมาถามดูได้ว่าผมมีคอร์สอะไรบ้างนะครับ งั้นสำหรับวันนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จในการสอนวันนี้เนาะและถือว่าทุกคนก็ได้แก้พฤติกรรมไปด้วยนะครับไหนใครคิดว่าวันนี้ไลฟ์นี้ดีบ้างพิมพ์บอกหน่อยว่าดี แล้วกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าดีนะครับ